สอบภาคกของศาลยุติธรรม เหมือนหรือต่างจากภาคกของกพอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ตอนนี้ศาลยุติธรรมนะครับก็กำลังเปิดสอบบรรจุเป็นข้าราชการศาลยุติธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์นี้ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอธิบายต่อว่า แล้ววิชาที่จะใช้สอบภาคกของศาลยุติธรรม รวมถึงเกณฑ์ที่จะสอบผ่านได้นั้น เหมือนหรือต่างจากภาคกของกพอย่างไร จากประกาศสอบรับสมัครของศาลยุติธรรมนะครับ ก็พบว่าในการสอบวิชาความรู้ความสามารถทั่วไปหรือว่าภาคกของศาลนะครับ ก็จะแบ่งวิชาในการสอบออกเป็น สี่ กลุ่มหลักๆด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือวิชาความสามารถทั่วไปนะครับ ถัดมาก็คือวิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ และสุดท้ายก็คือวิชาความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จากที่อธิบายมานะครับ จะเห็นได้ว่ามี สาม วิชาข้างต้นนะครับ ที่มีลักษณะคล้ายกับกพภาคกนะครับ นั่นก็คือกลุ่มวิชาความสามารถทั่วไปนะครับ ก็จะมุ่งเน้นเกี่ยวกับการคำนวณนะครับ อย่างเช่นเรื่องของคณิตศาสตร์ อนุกรม โอเปอเรชันนะครับ หรือว่าด้านเหตุผลนะครับ อย่างเช่น อุปมาอุปไมยนะครับ ตรรกศาสตร์ มิติสัมพันธ์นะครับ ในส่วนของวิชาภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเข้าใจในหลักภาษา บทความเรียงประโยคหรือการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ และวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมุ่งเน้นเรื่องของการสนทนานะครับ การใช้ grammar โครงสร้างต่างๆให้ถูกต้อง รวมถึงการอ่านภาษาอังกฤษนั่นเอง ซึ่งถ้าใครมีการเตรียมตัวสอบภาคกของกพหรือว่ากทมนะครับ ก็สามารถนำมาปรับใช้กับการสอบภาคกของศาลยุติธรรมได้ ส่วนที่แตกต่างจากภาคกของกพนั่นก็คือศาลยุติธรรมจะไม่มีการสอบวิชาข้าราชการที่ดีนะครับ หรือว่าเป็นภาคกฎหมายของกพครับ แต่จะมีอีกหนึ่งวิชาที่เพิ่มเติมเข้ามาทดแทน นั่นก็คือวิชาเกี่ยวกับ ไอ ที หรือที่เรียกว่าความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ เกณฑ์การสอบผ่านของภาคกของศาลยุติธรรมนะครับ ยังวัดผลรวมนะครับ นั่นก็คือทั้ง สี่ วิชานี้นะครับ เราจะนำคะแนนมารวมกันครับ โดยผู้ที่สอบผ่านครับจะต้องมีคะแนนไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบครับ ก็สามารถสอบผ่านได้ ในขณะที่ภาคกของกพนะครับ จะมีการตัดคะแนนออกเป็น สาม part ด้วยกันได้แก่ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาษาอังกฤษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้าราชการที่ดีอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตก part ใด part หนึ่งถือว่าสอบตกเลยนะครับ ดังนั้นถ้าดูแบบนี้เหมือนภาคกของศาลยุติธรรมจะง่ายกว่านั่นเอง เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่มีผลสอบกพภาคกนะครับ โอกาสมาถึงแล้วนะครับ ถ้าหากต้องการสมัครศาลยุติธรรม สามารถสอบภาคกของศาลยุติธรรมได้เลย แม้จะไม่สามารถใช้กับหน่วยงานราชการอื่นได้ แต่สามารถใช้กับศาลยุติธรรมได้ก็พอแล้วล่ะครับ โดย Beary Tutor เองนะครับก็มีคอร์สติวสอบภาคกของศาลยุติธรรม และตำแหน่งเจ้าพนักงานศาลยุติธรรมปฏิบัติการ ทั้งแบบตัวต่อตัวและสดออนไลน์ และเข้ากลุ่มออนไลน์ในราคาประหยัด ใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจมาในช่องคอมเมนต์ได้เลย